โอ้พี่น้องเอ้ย ขบวนแห่ยังไปไม่ถึงวัดเลยครับ งานนี้สนุกสนานกันเต็มที่ฮะ อ่าหลังจากที่ผมออกไปดูแปลงข้าวนาปังกลับมาครับผมก็นึกว่าเขา แห่กันถึงวัดเรียบร้อยแล้ว อ่าขบวนพระเวสสันดรเนี่ยน่าจะถึงวัดเรียบร้อยแล้วแหละ นะครับแต่ว่ารถแห่ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับผม ก็ กราบสวัสดีทักทายพี่ๆน้อง เอฟ ซี นะฮะนำพาทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rocky Indie นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูขบวนรถแห่ครับ นะฮะ เมื่อตอนหัวค่ำก็ โทรไปเช็คเรื่อง อ่า รถพิวุฒนะครับที่ย้ายจาก นางรองนะครับไปที่ อู่บ้านผมที่กรุงเทพนะฮะ ก็ยังเดินทางไม่ถึงเลยตอนสี่โมงเย็นยังไปไม่ถึงเลย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมค่อยจะโทรเช็คให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเพิ่งวางสายกับพี่วุฒิไปเมื่อกี้เอง นะครับขอเอกสารพี่วุฒิเพิ่มนะครับผม แต่ตอนนี้เราพาพี่ๆน้อง เอฟ ซี มาดูขบวนรถแห่กันดีกว่า โอ้โห พี่น้อง ยังไปไม่ถึงไหนเลย
พี่สาจะหาทำจัง
<laughs> จะถึงวัดไหมเนี่ย
ทำจังเสีย
ตายแล้ว
อีหลีต้องมีคนมาแค่มาเมียมาไก่เฮเดของอา ใจโห แม่นบ่ สิกาเหตุบ่คำขอเบาไว้ถ้าอายมีใจให้ทำตามที่
เครื่องเสียงดังดีมากเลย
อย่ารอ
อ่ะ
ถ้ามาเมียมา
พามาดูครับพามาดู
อาย
ขบวนพระเวสสันดรนี่ถึงวัดเรียบร้อยแล้วแต่ว่า อ่า โอ้โอ้ เอ้าเอ้า โอ้แน่นอนแต่ว่า เต้นอยู่นี่
ยาวมายาวมา
<laughs> ไม่รุ่นไม่รุ่นหนารถแห่พี่น้อง
เสียงคนผัวพอนะ
อ่าก็ขอบคุณไปยัง เสียวุฒิกับเสียตินนะครับที่ร่วมทำบุญมาด้วยนะครับผม
ผู้สาวผัวเพอเอาขอเสียง
อ่าก็ขอบคุณไปยังทีมงานโทรหนึ่งทีมงาน
บ่อยว่าตั้ง
พี่สุนนะครับเสียสุนทุนเยอะนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่
นี่บ้านนา
ร่วม
สามี
ทำบุญมานะครับผม
ของมีเฮ วันปีบทไปไปมาเถิดมามาเต้นนะ ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้งอให้ทุกทุกทุก ผู้นำความ
อันนี้ก็เป็นความสุขนะครับของ
มีแต่คนสวยๆ
อ่า พี่ๆน้องๆ
ดังจุย
ทั้ง คนในหมู่บ้านเราแล้วก็ บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้ว
ที่ฮอดวัดง่ายยังบ่เนี่ย
ใครไม่มีผัว
ที่ฮอดที่บ่วัดน่ะ
ขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เราหน้าหานให้มันสุขใจ
ที่ฮอดที่บ่วัด
ต้องขอไปเดินทางแม่ยาอย่าให้อย่าดักนินทาโลกไฟพอสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ขอมาพอละคลายพอละคลายเห็นกันไหลลาเฮ้ยตายแล้วมันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็นจังค่อยออกอากาศสมผัวเบือน้ำกันมาเด้อมา เมื่อ
มันบ่แม่นแห่บ่แม่นเด้อ มันแห่ต้นเงิน แห่ต้นเงิน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ครับผม ผมไม่มีผัวส่งเสียงหน่อยแล้ว
แห่บ่แม่แต่ว่าไอ้ผู้
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยแล้วพอได้แหลกเหลวทำเลวอย่างไรแค่เจ้าหน้าหานให้มันสุขใจ
มันสิมาอยู่รถแห่ อ่าไปแต่บ่ได้มันมาอยู่กำมวลของเขาไปกันเนาะ
ต้องขออภัยเด้อท่านแม่ยา
อันนี้ต้องขอบคุณไปยังทีมงานบิลลี่รถแห่ด้วยนะครับ
อย่าให้อย่า สุขใจสักวันเถิดนะยังรักโลกผัวตลอดเวลาเพียงแค่ของมาพอละคลายพอละคลายเห็นกันหลายลาเฮ้ยตายแน่ มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจากเป็ดจังคอยออกอากาศสมผัวเบื่อนำกันมาเด้อมา โม ชมรมผัวเบื่อนำกันมาเด้อมา
เดี๋ยวผมพามาดูขุมกำลังครับ ขุมกำลังของรถแห่ นี่ อันนี้ขออนุญาตน้องมัน มีเบอร์ติดต่องานบอกได้ เบอร์เบอร์ยังเบอร์ยัง
บิลลี่รถแห่ครับ
ฮะ
บิลลี่รถแห่ครับ
บิลลี่รถแห่
ครับผมเฟซเฟซบุ๊กก็บิลลี่รถแห่
อ๋อก็เข้าไปดูใน Facebook ได้เลย นะครับพี่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ อ่าสนใจจ้างงาน นะครับกับทีมงานบิลลี่รถแห่ อยู่บ้านอะไรนะ
อยู่คำบอนครับ
ฮะ
อยู่บ้านคำบอนครับอำเภอนาจะหลวย
อ๋อคำบอลนะจะรวย อ่าก็อยู่คำบอลนะจะรวยเพราะว่าคันนี้ผมเคยเห็นอยู่ อ่าช่วงตอนปีใหม่อยู่แถวๆนนท์สว่าง อ่า ก็ใครที่สนใจครับก็สามารถ อ่าเข้ามาว่าจ้างได้เลยนะครับ กับทีมงานบิลลี่รถแห่นะครับ เขตพื้นที่อำเภอเดชอุดมนาจะหลวยบุญทลิก เราก็รับ แล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดเราก็รับ แต่ว่า อ่าราคาก็มาพูดคุยกับทีมงานเราเองนะครับ อ่าใครที่ไม่มีเบอร์โทร ก็สามารถ อ่าเข้าไปในเพจ เข้าในเพจนะครับ มีช่อง YouTube ไหม ไม่มี อ่า มีในเพจนะครับ เข้าไปที่เพจบิลลี่รถแห่ได้เลยนะครับผม นี่ฮะ น้องเขา อ่า อันนี้ก็ถือโอกาสรีวิวนะครับ ช่วยๆกันไป นะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี นะฮะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ